สวัสดีครับอยู่กับผมทีที วันนี้ก็เล่น จอว์เฮดเป็นสาย support ครับ ไม่มีแทงของเราไม่มีแทงแต่ผมเป็น
อ่ะ
จอว์เฮดแทง
คนลงเหมือนกันว่า
จอว์เฮดสาย support แล้วก็อย่าไป
สบายใจนะ จะบวกก็
เลน gold lane เลนเงินครับ เพื่อเลี้ยงนักยิงให้เกิด ฝั่งเรามีโบดี้มีนาน่ามีคาริน่าแล้วก็อาลูกาด
จะสับให้แตก
ฝั่งตรงข้ามก็ไม่มีแทงนะ ฝั่งตรงข้ามมี support แล้วก็ support 2ตัวก็ได้ก็เรียกว่า support แล้วก็ยิง2ตัว
นะ จอเฮดเล่น
ฝั่งตรงข้ามมีแกรนเจอร์
แค่ออกแค่ดีกว่า
ฮานาบิ เวล แล้วก็ ปาราเมตส่วนตัว carry ตัวฟาร์มป่าเป็นลานเซลอต
เขาเล่น3นะฮะ
ส่วนเกณฑ์ก็อย่าไปซีเรียสครับ เลี้ยงนักยิงให้เกิดครับ ไปดู buff ดีกว่า
ก็ดีละ
จอว์เฮดเป็นตัวที่กวน buff ได้ดี
แตกไปครับผม
เดี๋ยวโยนออกไปข้างนอกนะ
แรงมาก
นี่โยนออกไป
นะฮะ
เรียบร้อยอุ้ยอุ้ย
โอ้โหพี่เล่
ใช้ flicker ครับไม่ต้องเสียดายครับ
เรื่องเลยเปิดตัวมากอุ้ย เอ้า เอาน้องโดนไปเอ้า
ให้เขาฟาร์มแบบว่าฟาร์มช้า ไปกวน buff ได้จอว์เฮดเป็นฮีโร่ที่กวนตีนมากเลย ผมเริ่มชอบแล้วล่ะ
เอ้าไม่ตาย
โอเคเอา buff แดง
ก่อนที่ตาย
คาริน่าไม่เอา buff แดง โอเค ได้
หิว ไม่รู้ได้เปล่า ได้หรือเปล่านะตายครับที่แรกที่นอนนะตาย
<laughs> Sorry
ใช่นาตาเลียไม่อยู่
จริงๆผมจะยกไอ้ตัว
ราฟาเอลตอนแรกไง
buff นะเมื่อกี้เนี่ย
เล่นสักพักนึงแหละแล้วก็ไม่เล่นนะครับน่าจะแบบ
แต่ว่าโดนโบรดี้อะ
มัน นะ ก็เอาไป
โอเค โอเค เรียบร้อยครับ
นาตาเลียแพ้เล่เหรอตอนนั้นน่ะ
เฮ้ย
หรือว่าคนละตัว ได้สองเลยอ่ะโหนะ
สวยอลูกาด ฝั่งเขาไม่มีแทงครับ แต่ต้องยากหน่อยที่จะเอาชนะเรา เพราะว่ามันมีตัวเปิดไงแต่ฟารามิดเป็นแทงได้ครับ เพราะว่าฟารามิดเป็นสาย
เล่น damage เยอะสุดในทีมได้ไงวะเนี่ย
support ที่แบบว่า
ไม่มีใครกดไลค์เลยอ่ะ
เป็นตัวเปิดได้นะฟารามิดเนี่ย
เซ็งไม่ขึ้นนิด
ฝั่งเขามีนักยิง2 ตัว
เนี่ยกดให้
late game อาจจะแพ้เอ้ยเปิด ulti อ่ะ
ไม่ขึ้นสักคนเลยเฮ้ยไม่ขึ้น
เมื่อกี้เห็นเกนเจอร์เปิด ulti นะ เรารออยู่ตรงนี้ครับ
เร็วๆนี้นะโหมด arena จะมาแล้ว
โอเคลางไซรอดอยู่เลนบน
น่าสนใจมาก และก็คาดว่าน่าจะ
ถ้าผมเล่นแท้งอย่างผมจะ
อยู่กัน3 คนนะครับยาว
อยู่ในป่าเนี่ยซุ่มอยู่ในป่า เพื่อ รอ ลันเซลอตมา เราจะได้บอกให้รู้ว่ามีลันเซลอตมานะประมาณนี้ ช่วย save ไม่นะช่วย save นั่งยิงได้ไง ลันเซลอตอยู่ตรงนี้ โยนออกไป
โลกเป็นโลกเกี่ยวแค่ขึ้นมา ให้
เฮ้ยเราอยู่ตรงนี้ดีกว่า
เนี่ย
ได้ไหม
อ๋อก็ต้องงี้ใช่ไหม
โดนดิ สวย
ไม่มันก้มอยู่แล้วแหละมันไม่ได้ไงไม่งั้นต้องยก
โอ้ย
iPad ขึ้น
โอ้ยอูตาย เมื่อกี้ลานเซลอตโดน skill หนึ่งของเรานะ แต่ว่าเราต้องเสียนักยิงไป
เออ
ตัว damage ของเรา
เวทใส่หลังนะประคอง
โอเคอาลูกาดข้ามไม่อยู่ จริงๆแล้วอาลูกาดเลือกที่จะเป็น ตัวฟาร์มป่านะแต่ว่าคาริน่าเขาอยากจะเล่นด้วย
เหลือเชื่อแล้วมัน skin ครบ
อยากจะเล่นตัวฟาร์มป่าอาลูกาดก็เลยต้องเล่น
นะครับ
offlane อุ้ย
เออ
โอ้โห เกือบโดนนะเมื่อกี้เนี่ย
และเป็น skin ที่ใช้ตังค์ เติมแค่ราศีเมษแค่นั้นแหละ skin เดียวนะฮะ แล้วจริงๆมันก็ไม่เชิงว่าเติมด้วยเพราะอื่นกดพวกแสง เติมแสงดาวอะไรมาก็ได้ ไอ้ดาวเหลืองๆนะฮะก็มาเปิดโซเดียก ไอ้ ออีตันออโรรานะ
รอก่อน
โซเดียก นะที่เหลือก็สุ่มฟรีแจกนะครับแล้วก็ season นะฮะ ครบอ่ะแล้วก็ skin นี้ก็ทำอะไร
โอเค
ลูกศิษย์อาจารย์นะครับภารกิจสะสมแต้ม
ดีนะที่บอดี้ได้
ไปเลย
ผมตั้งใจยืนหน้าปูนะเมื่อกี้นะ ผมรู้ว่ามันต้องลาดแน่นอน
อาคัสนะครับ ถ้าเดี๋ยวสับถ้ามันเหลือสักครึ่งหลอดแล้วเปิดตีไม่ทันจะสับเดียวตายเลยนะ
โอเคครับเปิด skill 2
นะฮะ
ทำให้มันกลัวครับ
เวทที่1
ร้อยครับ
3เวทภาพ
อุ้ยจะตาย โอเค
มีข่าวแว่วๆมา
อ้าวอาลูกาตายแล้ว
นะ บอกว่าอาคัส revamp ใหม่โหดมากนะ ซึ่งโหดจริงนะครับ แล้วก็มี skill หนึ่งที่โหดเกินนะ
เราน่าจะได้ป้อมแรก
skill หนึ่ง
โอเคสวยเราได้ป้อม
นะครับ ถ้าโดนเป้าหมายจะสามารถใช้ skill อีกทีหนึ่งเพื่อพุ่งกันได้อีกครั้งหนึ่ง แต่ปรากฏว่าแก้ใหม่นะต่อให้ไม่โดนเป้าหมายก็สามารถใช้ skill step 2ที่พุ่งไปได้อีกครั้งเท่ากับว่า skill นี้ดีมากนะกด skill 2นี่
มี buff ไหม
เสียบปุ๊บนะปกติ
ไม่มี
แค่ทำแบบเดินตายนะทีนี้
อ้าว ลาสลัดเอาเต่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขยับออกจากจุดนั้นนะ
save ไม่ได้ต้อง save ไม่ยิงครับเราเป็น
ก็จะเลือดไหลไปนะคล้ายกับ
support นักยิง
skill
เราเป็นตัวแท้งนักยิง
ไอ้ คล้ายกับ skill หนึ่งของ ใน .A ฮะ
ต้อง save นักยิงพยายามดูแผนที่ด้วย
ว่า สเปกเตอร์นะไม่ใช่ปะไม่ใช่ปะไม่รู้อะ
ลานเซลอตมาแล้วผมกลัวลานเซลอตมาเนี่ย โอ้โห มา
ที่ ulti แล้ว
กดช่วยครับ
จะ
ได้ไหม
ยิ่งเดินยิ่งเจ็บ
<laughs> ถอยถอยถอยไม่เอาถอยถอย เหมือนเขาไม่มีแทงไงก็รอตรงนี้ดีกว่า เห็นบัฟอยู่ รอให้ลานสล็อตมา
ไม่ทันหน่อยหนู
ลานสล็อตเลนบน ฆ่าลูกาได้ไหม
WTL เลนไวบอกเลยนะ
เฮ้ยจริงดิ ลูกาสู้ลานสล็อตไม่ได้เหรอ
แต่ได้มา36 บาทโถน้อยนิด
เอ้า ทำไมมาเอาไวจังวะ อ๋อเวลช่วยตีให้เมื่อกี้
หายไปไหนวะ
โอเคได้ปั๊ม โอเคสวยโบดี้
My weapon
อ้าวเลนบน
เฮ้ย
เลนบน
is a shield นะ อ้าวตรงนั้นมีใครเหงาไหมอากัสอันติแล้วฮะไฮเปอร์อากัสหรือเปล่านะ
เราไปช่วยกัน ได้ไหม
น่าสนใจอ่ะ
ฮานาบิ
มาเด็
รอลานเซลอตครับ โอเคลานเซลอตมา ไม่ชอบเลยลานเซลอต
แต่อารีนาก็โหดนะอากัสก็โหดนะ
อุ้ย สวย ลานเซลอตตายนะ ตายโยนเลย เออได้ <laughs> อีกตัวหนึ่งสวยนะน่าสวย
จะฟาร์มเหรอวะ
<laughs> คาริน่ากลัว
น่ารักมาก
คาริน่ากลัว สวยโบดี้น่าจะโซโล่ได้แล้วมั้ง เดี๋ยวเราออก ช่วยเลนกลางแล้วก็เลนบน โบดี้น่าจะอยู่คนเดียวได้แล้วมั้ง
เฮ้ยมันรอดว่ะ
โยนมา
โอ้โหไม่รอดครับ
ไม่โยนโอ้ย
คาริน่าฮะ
อุ้ยลึกชิบหายเลยออกไม่ได้ชิบหาย
เอาเลยเองจะไปกลัวมัน
เรียบร้อยตายห่า
เอา
สวย นิดนึงคาริน่าสวย ถอยเฮ้ย ได้วะคาริน่า
โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว
โอเคสกอร์ตอนนี้18-5นะครับ
ไม่
จอเฮดก็เป็นอีกหนึ่งฮีโร่ที่สามารถเอามาเป็นแท้งได้นะเอามาเป็นแท้งเอามาเป็น support ได้
โอ้ยโดน
เอามากวน buff ฝั่งตรงข้ามก็ได้ สวย
เอ
อุ้ย
อมาเจ็บ
ชิบหายกด
แตะได้ทีเดียวแล้ว
ลานนึกแล้วมันก็ผมเห็นนะลานอยู่ในป่า แต่ไอ้โบรดี้มันวิ่งไปทางนั้น
เล่นมาเล่นมาเล่นมาด่วน
ตายไหม โอ้ยไม่ได้ว่ะ ตายไม่สักตัวโอ้ยไม่ได้ว่ะสวย โอ้โหตายโลกา
ไปเลยจ้ะถ้างั้นน่ะ
สวยสวยใครน่าสวย
มา นะ
โอเคครับโอเค สกอร์นำห่างแล้วครับ 22-8
เพื่อน ไม่ไหวแล้วจ้ะ
ยังไงถ้าไม่มีใครเล่นแทงก็จะเป็นอย่างนี้แหละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฝั่งตรงข้ามเอานักยิง2ตัวแล้วก็ไม่มีตัวชนเลย ส่วนฟารามิดก็เอา item damage เข้ามา โดนแน่โดนแน่
ไม่ได้จำเป็นทิ้งเลนหรอกนะ
ผมแค่ล่อครับ
ความจำเป็นนะ
พวกนี้แค่เห็น skill 2
โอเคไปแล้วไป
ของเนี่ยนะฝั่งโอ้ตายครับตายเรียบร้อยตาย ไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหวนะ
เต็มแล้วว่ะ
เอาคารีน่า
แดงแห่งไดโนเสาร์ปะเนี่ย
อุ้ย อุ้ย อุ้ยยิบหายอุ้ยอุ้ย โจกโจกโจก เฮ้ยรอดเฉย
โอ้ยถึกจังอะ
เดี๋ยวเราไปช่วยอลูกาศครับ
ไม่ใช่เดี๋ยวยังไม่ได้สิงเลย ยังไม่ได้สิง ไม่ใช่มันสิงตัวนี้เกี่ยวว่า
อุ้ยอุ้ย ตายไหม
ไม่ใช่เกี่ยว
โอ้โหโดนยิง
ไอตัวไดโนเสาร์ อันติสับไปลดไปแค่ขีดเดียว โอ้พระเจ้า
อุ้ย
ตกใจเลย
อุ้ย เฮ้ยเกือบตายเกือบตายเกือบตาย
ก็งงอ่ะ หายไปแค่ขีดเดียวนะ
เสียป้อมกลางนะแต่ไม่เป็นไรครับ
โอ้แล้วไปแล้วด้วยอย่างเยอะ
ป้อมของเรายังชนะอยู่
ตอนแรกว่าสับแล้วจะได้นั่นซะหน่อยแม่งไปเลย
ถ้าเลดเกมเนี่ยแพ้นะเพราะว่า ฝั่งตรงข้ามมีนักยิง2ตัวเลย
เฮ้ย
ลานเซลอตได้เลนล่างแล้ว เราต้องประกบลานเซลอตเพราะว่าลานเซลอตมันล้วงได้อะมัน
เดี๋ยวไปโอ้ โอ้โหเรียบร้อยแล้วเรื่องกลับจังหวะนี้เอ้า
ล้วง ไปฆ่าตัวด้านหลังได้โอเคครับตามลานเซลอตไปครับ
จะรับสิ โอ้โหเดี๋ยวน้องทำได้ดีแต่ว่าอากัสมันอันติ
เป็นแท้งต้อ งเล็งตัว damage นะ
สวยฮะสวยฮะสวยฮะตัวนี้สวยครับ
โอเคเล็งตัว damage ครับ สวย สวยค่า 2
ทีกำลังไปกำลังไป
สวยค่า3สวยค่า4บ้าคลั่ง อีกตัวนึงใครวะฮานาบิอ๋อใช่ฮานาบิโอ้ฮานาบิไม่อยู่
สะใจปะ
โอ้โหได้ซาวินเลย
แตกไปแลกกันไปฮะ
รอดดีกว่า โอเคดันก่อนนี่ พวกนี้แค่เห็น skill 2ก็กลัวเลยอะ
ระวังนะ
เห็น skill 2ฮานาบิก็กลัวแล้วสวยลูกาดลึกไปลึกไป วิ่งไม่ได้ว่ะอ้าวตายบอดี้
อีบัฟเหรอ เจ้าช่วย
สวย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย <laughs> ถอยถอยไม่เอาถอยถอย
แต่เข้าไป ไป สวยอะ
ถอยถอยไม่เอาถอย เฮ้ย ได้ไหมไม่ได้ได้ จอว์เฮดเป็นฮีโร่ที่กวนตีนมากเลยสวยคาริน่า
โอ เค โอ้ยเดียวเองไม่ไหวว่ะ คือบอกว่าผมมา
ต้องเอาหลอดด้วยต้องเอาหลอดดันป้อม
ลากจะงอกนะฮะ
เราต้องเอาหลอดช่วยดันป้อมมาจะได้ชนะ late game เนี่ย เอาแพ้น่าจะแพ้นะเพราะว่าของเขามีนักยิงสองตัวเลย
เฮ้ย ผิดทาง
ใน damage ฮานาบิมันแรงมากเลย
ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมด้วยกันนะฮะ
ท้ายเกมเนี่ย
อย่าลืมกดไลค์นะเป็นกำลังใจด้วยแล้วก็ขอบคุณมากเลยนะฮะสวัสดีทุกคนด้วย
เฮ้ย มันต้องเอาหลอดแล้วล่ะ
มีวันเลย เดียว เฮ้ย
เช็คป่าครับเป็นแท้งต้องเช็คป่า
โอ้โห จังหวะนรกที่แท้ทรู
ได้ไหม น่าจะได้นะ กดอันตีเลย สวย โอ้ยหลายตัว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 ไม่เอา ไม่เอาหลายตัวหลายตัว
ด้านที่เฮ้ยข้างบนว่ะโอ้เหงาเลย ความบน
ไม่เอาหลายตัวไม่เอา
เสียไหมเนี่ย
หลอดดีกว่า
เสียว่ะ
ฮานาบิดันป้อมเลยไหม
ข้างบนเสีย
เอาหลอดหลอดหลอด
เฮ้ย
เราดันไม่เข้าผมไม่ใช่แทงแบบว่าเปิด แบบรวบทีเดียวเหมือนไทเกียวเหมือนใครวะ เหมือนอัตลาสพวกนั้นน่ะ ผมเป็น ตัวที่แบบว่าเอาทีละตัวแล้วก็เอาหลอดด้วยมาเอาหลอด
มันน่าจะมาช่วย
บอกเพื่อนด้วยว่าศัตรูหายไป กลัวลันเซลอตมาลัดนะ
ไม่
กลัวลันเซลอตมาลัดมากเลย แต่ลันเซลอตมาลัดคือจบเลยนะ ของเขาไม่นั่งยิงของตัวโอเคเดาได้สวย
My weapon is your shield อ้าวเวรกรรม
รอก่อนครับ อุ้ย นี่คือหมาย
โอ้ยดีมาแตกนะฮะ
อุ้ย อุ้ย อ้าวสวย คาริน่าคาลันเซลอตได้
ไหลยาวมาดิเอาดิ
รอก่อนรอก่อนรอหลอกก่อนอุ้ย
เดียวนะฮะ
อุ้ย
อุ้ยโดนโอ้โหเป็นการวิธีการที่ดีเอ้า เฮ้ย ทำไมมันไปหันไปตีป้อมอ่ะ
สวยสวย
ใกล้ป้อมเหรอโอเคนะ
เล่นแทงเราต้องพยายามเช็คป่าด้วยนะ
อาการ
ในป่าจะมีคนอยู่ อาจจะมีฝั่งเขามาแอบอยู่พวกนี้ชอบเล่นแอบเล่นซ่อนแอบ
500 เอา
แอบอยู่ในป่า
ไม่ดีเหรอ
เล็งตัว damage ครับเล็งตัว damage โอเค อ้าวตายนะ โอกาสเข้าไปแล้วครับ
ของมาครับ
กดเลย
ร้านนี้ฮะ
กดเลย เรียบร้อยครับกดกระตุ้นนะฮะเพื่อตีป้อมให้ไว <laughs> ช่วยโอกาสด้วยเมื่อกี้ เรียบร้อย
รับว่ะ แล้วก็
ดีนะจอเฮดเนี่ย แนะนำเลย